โอ
นี่สามดอกพี่น้อง
้ ย ยังคักเลยพี่น้อง
งาม
โอ้ยงามนะป้าดพี่น้องมานี่ใส่เบิ้งยังนี่พี่น้องเบิ้ง โอ้ พุ่นพุ่นออกไปทางในพุ่น
เป็นแดงๆเลย
ป้าดพี่นะ โอ้ยหลายแฮงพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องเป็นแดงๆเลย
แม่นเห็นบ่
โอ้ย
หัวรุดกับแม่นนี่ยังกับแม่น
เศร้าเสมอเนาะ
นี
นี่
่ อุ้ยแบบใหญ่ อุ้ยเขาดงใหญ่พี่น้องจะมันใหญ่คักใหญ่แน่ป้า
ใหญ่ครับ
ด อุ้ยหมูเพิ่น ป้าด เฮ็ดเขาดงใหญ่อยู่จรัสเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ก็มาพอกับน้องจ้าอีกคือเก่าจ้า
ครับผม
มากับเบาหยุดนะจ้ามื้อนี้
ครับ
มาหลุนมาชมน้องน้องจ้ายาวๆเลยจ้าว่ามื้อนี้น้องจ้าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ามานแล้วจ้ามาไปเก็บกันเลยจ้า มาจ้าประเดิมกอแดงเลยเนาะจ้าย่างเขามา นี่มันมานจ้า อืม
เขาดงหน่อย
แดงหลังแตกจ้ะพี่น้องอุ้ยแสบหวานเลยเนาะเนาะ
แมนครับผม
อืออุ้ยยังงามเลย
โอ้งามจนว่า
พี่ดอกหนึ่ง โอ้ยทรงคืออยู่เนาะมื้อนี้เนาะ นี่อุ้ยเหลืองเหลือง งามแห้ง เขาดงน้อยจ้าดอกหนึ่ง
ตัวนี้เขียวว่างเฮ็ดใหม่ใส่เขียว
โอ้ยเห็ด
อืม
ว่างไม่ใส่เห็ดเขียวแตก โอ้ออกสู่เห็ดเลยเนาะนี่ หือบ้านในห้องกับตาจ่อย เอ้า ว่างใหม่ถือเห็ดเขียวแตกเคืองเลยโอ้ยเนาะงามงามเลยดอกนี่ แม่เบิ่ง เฮ้ย มาตามหาอันนี้แหล้วเนาะจ้ามื้อนี้ เห็ดพึ่งแดง แดงข้ามหรือว่าแดงขาเนาเนาะจากขาเป็นจังซี่ล่ะ แห้งถือฝนนำ อุ้ยแกงแสบหวานเนาะ อืม กำลังงาม มีดก็บ่เข้าเนาะลืมมีด
หวานจอย หวานจอยหวานจอย
อืม ออกนอนออกเนาะ
คือฝน
อืมติดดินเลย ป้าดพี่น้องมานี่ใส่เบิ้งยังนี่พี่น้องเบิ้ง โอ้ พุ่นพุ่นออกไปทางในพุ่น
เป็นแดงๆเลย
ป้าดพี่น่ะ เห็นปะโอ้ยหลายแห้ง
อืม
หลายแห้งหลายแห้ง แต่ว่าเน่าบ่นี่ถือฝนน้ำนี่
เน่าก็มี
นี่นี่บักใหญ่นึง
นี่นี่นี่
โอ้ยพุ่น พูนพูนพูนลูก
กำลังเป็นแดงๆเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะไปเอาพุ่น
ปุ่น
พู
อ๋อเป็นแดงๆหัวเป็นแดงๆว่ามัน้หัวมีขีดนะ
น โอ ย โอ้ยพี่น่ะหัวหน่อยๆเต็มเด้นี่ พุ่นทางในอีกพุ่น
นะเลือกเอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นมา
พุ่น
ครับผม
พุ่นไปทางพุ่นอีกเนาะ
เงี้ยมา
ปาดหมูนี่ใหญ่อยู่แต่ว่าเน่าเบิดก่อนนี่
อ่ะเลือกเอา
เพราะว่าถือฝนนำโอ้ยหน่อยๆแม่
อืมเลือกเอาแต่ดอกใหญ่
โอ้ยปกติก็เป็นเห็ดเน่าง่ายอยู่แล้วเนาะ
อืม
แดงขาเน่าอยู่แล้วเฮ้ย พี่น้องเสียวได้จักดอกนี่เนาะ โอ้ยลูกหน่อยเซลเลยอ่ะ โอ้ยหน่อยแห้ง เอาไว้ก่อนเนาะเอาดอกใหญ่เพิ่น อืม
หัวเป็นแดงๆว่ามันไม่ขีด
โอ้ยเดี๋ยวเอาเข้าไปข้างในกัน โอ้ยหลายแห้ง
ย่านเหยียบเลยพี่น้องเอ้ย ออกทีอยู่ได้ครับนี่
เนาะ
อืม
ใส่อันได้เอาได้อีก
ข้างใน
นี่อันนี้เอาได้อยู่ อืม แล้วก็ โอ้ยนี่เน่าทิ่มได้แต่ดอกอันหนึ่ง
อืม
ขาบักใหญ่หนึ่ง อืมยังหลายเลย แต่ว่าหน่อย ปาดเลยแหล้ว
กำลังสีไง อีกมือหนึงนี่สองมือนี่เนาะ รุ่นนี้เนาะ มือหนึงสองมือนี่
เอาซ้ำนี่ละ อันนี้นี่จงไว้เด้อ
อืม
แดงจึงคิงจึงคิงอยู่อู้หลายแห้ง
โอเค โอเคครับผม
ไป
ไป
อืม
ไหนอยู่
เห็นบ่
ขาเนา
ขาเหลือมเนานี่สมซื่อสมเสียงอีหลีเด้
อืม
นี่ก็บ่เข้า
อ่ะ เสียเพื่อเก่าพี่น้อง
เฮ้ย โอ้ยหลายแห้งพี่น้อง
ปาดพี่น้องเป็นแดงๆเลย
แม่นเห็นบ่
โอ้ย
หัวรุดกับแม่นนี่ยังกับแม่น
สองเสมอเนาะแต่ฝนมาตกมาอีกนี่งามเลย
บ่เพิ่นถือฝนก่อนน่ะเพิ่นเลยเน่า
อืมติดฝน แม่นอยู่ดอก
ฝนตกแห้ง พี่โอ้ยพี่น่ะ
อืม
พี่เป็นแดงๆอยู่ พุ่น
เอาดอกนี้เอาดอกนี้เอาแต่ดอกนี้
เอาดอกนี้เนาะ อันนี้เอาอยู่
อืม
อืม โอ้ย จงไว้หลายเติบอยู่เนาะมองนี่
ครับเป็นแดงๆเลย
นี่พี่ลูกน้อยๆเต็มเลย อ้าวแม่งกินสมอ
กิน
อืม
ไข่เห็ดระโงก
โอกยังนี่ โอกขาวแล้วเนาะ
โอ้พี่น้องยังดอกหน่อยอยู่ครับโอ้ยเนาะ
เนาะเสียดายเนาะเอาบ้านใดเนาะ
อืม ครับผม ไปครับไปต่อ
เอาไว้เพิ่นใหญ่
อืมให้เพิ่นย้ายไป
อืม
อืม
บ่ทันใหญ่แห้งเนาะ
ครับ
คันเขาไปจุดเนี่ยแถวนี้
ออกหลายแห้งละติ
มองนี่นะเออ
หน่อยโห
อืม
ขามันบ่สมบูรณ์นะมัน
นี่ กระปุกกระปิกมันถือฝนน้ำได้นี่มันเลยเน่า
นะ
มันใหญ่อยู่นะ ยามันออกหลายมันออกหลายอะไรได้นี่เฮ็ดนี่ หมู่หนึ่งหาสิบดอก ร้อยดอกผุดแล้ว อืม ใหญ่สาเฮ็ดนี่ โอ้ยพี่น้องมีแต่ดอกหน่อยๆเนาะเอาว่าท่านใดพูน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 
อืมกำลังขึ้น
แม่นเบิดเลยพี่
อืม
ทางข้างกับแม่น
กำลังขึ้นพี่
เพิ่นน่ะเฮ้ยไตไหม พี่
อืม
มีแต่เขาแดงๆเต็มเลยเนาะ ปกไว้จ้อนจ้าพี่
สามมื้อพุ่น
พี่กับแม่อุ้ยเกือบเหยียบพี่
ประมาณสามมื้อก็ยังบ่ใหญ่ดอก
โอ้สามมือกับบ่ใหญ่
อืม ครับผม
เห็ดเผิงแต่เนาะดอกหนึ่ง อือคือเห็นดอกหนึ่ง ว่ามีหมู่บ่ อืมเห็ดเผิงแต่ดอกหนึ่ง ว่าแมนบ่แมนเนาะ ฝนตกตึกเพิ่น
ขี้ดินเต็มใส่
อือดอกอ้วนเลย น
นี่
ี่ อุ้ยแบบใหญ่ ใครเห็นละโงกเหลืองละโงกขาวขาวดงเนาะจ้ะนี่ไข่บางใหญ่ ไข่เป็ดเลยพี่น้องเบอร์ศูนย์นี่ นี่ของแท้แน่นอน
งามงาม
อืม โอ้ปลากับมืดเนาะพี่น้อง เห็ดผึ่งดำจ้าเห็ดผึ่งดำหวานดำทานเนาะ เห็นดอกหนึ่งได้ใส่ไฟแบตแล้วเนาะ ปลามืดแห้งจ้า
ฝนสิตกครับพี่น้อง
ฝนสิตกอีกล่ะ ก็สิหาออกเมื่อเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ยพี่น้องเอาบ่ได้เนาะมาบ่ทัน
เน่าทิ่ม
นี่น่าถึงดอกบักใหญ่หนึ่ง
เอาได้ดอกหนึง
ใส่ดอกเดียว ดอกนี้กำลังกินกำลังแสบเลยบางหนึ่งคำนี่ มาบ่ทันเนาะ
ครับผมได้ดอกหนึง
เกือบบ่เหลือ ข้างถึงบ่เหลือเหลือแต่ดอก เอาอยู่เนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดบ่ค่อยมีเนาะ ห่างๆอุ้ยพี่น้องมาพอเฮ็ดผึ่งนกยุงเนาะจ้ะ
เอาแล้วพี่น้อง
อุ
โอ้งามเหมือนกันตัว้นี้
ยเฮ็ดผึ่งนกยุงสุรินทร์เนาะ
ครับผม
โอ้ย สิบ่ได้ใหญ่ซ้ำอันเสียงได้แต่กะหลายดอกอยู่เนาะหมู่นี่ เป็นสิบเลยพี่น้อง โอ้ยเบิ่ง งามแฮง กำลังออกใหม่ๆเนาะ
แม่นครับผมนี่
อืม
ดอกน้อยๆก็ยังมีอยู่เลยเนาะ
อืม
อืม
อืม ตัดเสือไว้น้ำเนาะ
สี สีงาม
โอ้ยแกงแสบแกงหวานเถอะเด้อพี่น้อง ยังคักเลยหมานแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นดอกนึง อืมดอกนึง โอ้ย เนี่ยพังพี่อีกสามดอกโอ้ย
นี่สามดอกพี่น้อง
ยังคักเลยพี่น้องนี่ เฮ้ย เนาะเอ้ย อ่อนซ่อนเด้ หมูเดียวเนาะจ้ะนี่เฮ้ย ดอกแบบใหญ่แบบงามเฮ้ย เห็ดเผิงนกยูง เต็มกำเลยจ้า
หมู่หนึ่ง
หมูหนึ่ง เฮ้ยโอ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 ้ยหล่นสัน สันสันสันอู้เป็นสิบดอกเลยเนาะ อุ้ยงามงามเลยจ้ะพี่น้อง
สีแดงๆงามๆ
อุ้ยงามคักจ้าหมานแล้วเนาะหมาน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 
หวานหวาน งาม
อุ้ยงามเนาะดอกนี้เนาะ อุ้ย
สีงามขนาด
อืม เพิ่งตองบ่ออกน้ำเขาเอ้ยเพิ่งตอง อืม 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 อืมกำลังออกเนาะ
สองดอก
โอ้ยงามๆเลย อืมนี่จีหน่อยก็มี
ดอกหนึ่งข้างล่าง
โอ้ยแต่งามเลยนี่
นี่ดอกหนึ่งข้างล่าง
ทั้งเทิงแม่งจอซื้อแต่ว่างามเลย
อืม อืม
เพิ่นมากออกน้ำพุม พี่อีกพี่ข้างล่างอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นจ้าใจเย็น พี่โอ้ยข้างล่างงามแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม งามอยู่เนาะ อืม อืม โอ้ยเขาดงใหญ่พี่น้องจะมันใหญ่คักใหญ่แน่เปิด
ใหญ่ครับ
อู้ ใหญ่แห้งเนาะ
ใหญ่ใหญ่ยาว
ใหญ่กว่าเข้าไปเก็บช่องสะง่ำอีกอู้ยแบบใหญ่ ใหญ่สุดๆอู้ยงามแห้ง อู้ยหมูเพิ่น เปิด เฮ็ดเขาดงใหญ่อยู่จรัสเนาะจ้ะพี่น้องอู้ยบ่คันเคยเก็บพ่อเถื่อเดยวนี่ อุ้ยลูกหน่อยเพิ่นเต็มเลย
อืม
อุ้ย บ่เคยได้เขาดงใหญ่จรัสจักเถื่อเด้อพี่น้องนี่เถื่อแหลกได้นี่
แนมยากเดะ อันนี้น่าสิเหลือตาเพิ่นนะเพิ่นแนม
โอ้ ยพุ่นไปเอาไข่เห็ดละโงกแล้ว
แนมบ่เห็นนี่
โอ้ยไข่เห็ดละโงกขาวจ้ะพี่น้อง ขาวดงเนาะ
ครับผม
พุ่นอีกไข่หนึงอยู่ข้างพุ่นปะ อืมอีกไข่หนึงจ้า โอ้ยงามๆเลย โอ้ยหมาน เทิงละโงกเทิงเขาดงเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ยหมาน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 อืม
แดงงามพักเนาะ
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง อย่างขาเนา สมซื่อสมเสียงเนาะ
ออกเป็น
ซ้ำพ่อเธอได้สายยาว่าขาเนา
ออกเป็นก่อนเป็นก่อนเลยเนาะ
อือ เบิ่งลูกหน่อยมันเน่าเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เอาไว้ก็บ่ได้มันฟอ
เอา เอาไปเป็นหมูกัน
เอาเลยเนาะ เอาไปเฮ็ดจังใดก็ยังบ่ฮู้อยู่มันฟอ
ดอกหนึ่ง
ได้อยู่ดอกแกงได้อยู่ อืมตอนนี้ยังดี เพิ่นถือฝนเพิ่นเลยเน่าเลยฟอเนาะ อืม ไป
ไป
อุ้ยงามจนว่า บักอ้วนเลย อืม
ผู้ใด หัวอ่อน
บักอ้วน อืม ไข่เหลืองบ่ อ๋อเหลืองอีหลี
แมน มันงูเหลือง
โอ้ย บ่มั่นใจจนได้พาเนาะเพิ่นใหญ่แห้งหั่นนะ โอ้ย ไข่ละละงูกเหลือง อืม อืมเหลือง อืม ลมเนาะ อืม
ขาเนา
อืม สมซื่อสมเสียง อืม เอ้าพุ่นดอกหนึ่งบ่ เอาคือหัวหลุดหัวหล่อนเอา
อืม
เห็นอยู่บ่ดอกนี่
เคลียร์ลมที่นั่น
บ่เห็นที่หนอ
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
ไหนตั้งสามดอกบักงาม นี่พี่น้องไปได้เห็ดละโงกจอยมาสองดอกเนาะวางหันยางห่างกันกับตากล้องเลยบ่ได้ทายเนาะ
ครับผม
นี่งามๆอยู่ละโงกขาว นี่สีดำหนึ่งดอก โอ้ยคือมีดอกเดียวเนาะมืดกับมืดแนมก็ยาก โอ้คือมาง่อยโพ่นออกจังสิ <laughs> โอ้ ง่อยโพ่นเขาทาเว้ย อืม เพิ่งตองเนาะ คลิปจบแล้วจ้ะพี่น้องขออภัยหลายๆบ่ได้สรุปยอดได้ยอดหมานเนาะจ้ะก็หมานคักอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้เนาะได้แกงใหญ่หนึ่งเลยแหละจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าจ้าสวัสดีจ้า